โอ้ย แพ้แม่งอีกแล้วไอ้เสือเอ้ย สงสัยหิวอะไป หาอะไรกินดีกว่าหลังจากที่เราหิวข้าวนะครับผมก็ไม่มีข้าวกินเราก็เลยก็ต้อง ซื้อมาม่ามาใช่ไหม เราตอนนี้เรามีมาม่าอยู่เรามีไส้กรอกนะ ซี พี นะครับผม แล้วก็มีชีส สองแผ่น แล้วก็ไข่ นะ ไข่สามใบใช้สามใบเลยดีกว่าจะได้แบบกินอิ่มๆเยอะๆนะ วันนี้เราจะทำอะไรเรียกสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเราเราเอาต้มมาม่าก่อนแล้วกันไปตอนนี้ผมกำลังจะเอามาม่าเนี่ยใส่ในหม้อต้มเนาะนี่โอเคใส่ลงไป ผมจะต้มเฉพาะในนั่นนะในหม้อหม้อหุงข้าวนะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ เทลงไป ใส่ลงไปปุ๊บ อ่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> เวลาจะใส่ไอ้นี่นะต้องฉีกซองลงไปนะไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะครับผมผ่านเวลาหลายเนิ่นนานหลายนาทีแล้วนะผมก็ น่าจะใกล้สุกแล้วแหละโอเคมาม่าของเรานี่ก็ใกล้สุกแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้ไข่ตีมาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มี เส้นของมาม่ามีไส้กรอกแล้วก็แกะชีสมาเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปผมก็จะทำการอบมันทั้งหมดเนี่ยแหละ ให้เป็นไข่อะไรสักอย่างหนึ่งมา เดี๋ยวเราโอเควิธีการจัดการนะครับผมของผมก็คือตีไข่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเอาเนี่ยชีส ชีสเนี่ยแหละ จัดไป จัดไปลงลงไปข้างล่าง นี่ อ่าใส่ไปใส่ไปอ่าใส่ อืมใส่ ชีสกับไข่โอ้โหคอเลสเตอรอลโคตรสูงเลยนะ แต่เราไม่แคร์ ใส่ลงไปก่อนข้างล่างเรียบร้อยทีนี้ เราเอา ไส้กรอก ไส้กรอก เทลงไป ใส่ลงไป จึ๊บ อือ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม เราก็กดนิดหน่อย ให้เข้ากัน นะ เรียบร้อยแล้ว เราทำอะไร ใส่ไอ้นี่ลงไปนะ เส้นมาม่า นี่เส้นมาม่าของเรานี่ใส่ลงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 โอเค เราจะทำการ เหมือนสปาเกตตี้เล็กน้อยนะ เหมือนเราอบสปาเกตตี้ อ่า ไอ้นี่มาม่านิดหน่อย เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็กดกดมันลงไป ให้กระจายทั่ว เส้นมาม่านะฮะ โอเค ตอนนี้มีมาม่า มีไส้กรอก มีชีสอยู่ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอา พ่อพระ แม่พระงานของเราใส่ลงไปอีก นั่นก็คือ ชีสนะ แปะลงไปข้างบน นี่ เรียบร้อย แล้วเราก็ทำการ อบด้วยเตาไมโครเวฟนะครับผม อืม ใส่ลงไปปุ๊บ ใช้ไฟประมาณน่าจะหกร้อยวัตต์นะครับผม รอไปเลย สามนาที เรามาดูกันว่าสามนาทีจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราก็อบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณทั้งหมดห้านาทีนะครับ ไม่ใช่สามนาทีนะครับผม คือตะเกียบผมใช้สามนาทีแล้วมันไม่สุกนะ มาเราได้แล้ว นี่ มันคือมาม่าใส่ไข่อบ ชีสนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเทมันลงไป โอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับมาม่าอบไข่นะครับผม ใส่ชีสแล้วก็ไส้กรอกนะครับผม เป็นไงหน้าตานะครับผม เดี๋ยวเราลองไป กินกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองกินกันดูนะครับผม นี่ หน้าตาเหมือนเหมือนอะไรว่าไอ้สปาเกตตี้ใส่ ที่ขายที่ไอ้นั่นอะพิซซ่าฮัทอะครับผม หน้าตามจะเหมือนกันนี่ เราลองลองเริ่มจากนี่สักนิดหน่อยนะ ดูนะ กินเข้าไปอืมอืมอืม อืม อารมณ์เหมือน เหมือนเราสั่งไอ้นั่นอะสปาเกตตี้ที่ ขายพิซซ่าฮัทอะแม่ง สุดๆว่ะ โอเค เดี๋ยวต้องไปละ เดี๋ยวผมขอไปกินแล้วแหละ แม่งหิวมากเลยเนี่ย ไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมข้างล่างนะ ใครมี อะไรนั่นอะเมนูอะไรมาเสนอนะ แต่ต้องเป็นมาม่าด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่พีคนะครับผม โอเค ไปละ เดี๋ยวกินข้าวต่อละ bye bye กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเราจะดูกันว่าเมนูต่อไปนะ จะเป็นอะไรนะ ไปละ